สวัสดีค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งลำดับและอนุกรมเหมือนเดิมนะคะ แต่จะไปที่หัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ลำดับเลขคณิตค่ะ อ่า โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาตัวอย่างที่หกจะมีทั้งหมด ห้า ตัวอย่างนะคะ เรียงจากโจทย์ปัญหาง่ายๆ ไปหาโจทย์ปัญหาที่ยากนะคะ เออเสียงครูก็เริ่มแหบแล้ว <coughs> เสียงเซ็กซี่ดีกว่าเนาะ <laughs> โอเค ไปดูตัวที่ หกจุดหนึ่ง เลยนะคะ จำนวนเต็มตั้งแต่ สิบหก ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ที่หารด้วย สาม ลงตัวมีกี่จำนวน อันนี้คือแน่นอนหา n ค่ะ แต่ว่าหายังไงนะคะ เพราะเรายังไม่มีลำดับเลยใช่ไหมอ่าเราก็มาคิดค่ะว่าจำนวนเต็มตั้งแต่ สิบหก นะคะ ไล่จาก สิบหก ก่อนนะ ตัวแรกที่สามมันหารลงตัวก็คือพูดง่ายๆ แม่สามใช่ไหมคะ ตัวแรกอ่ะสิบหกได้ไหม มันไม่ได้ สิบเจ็ดได้ไหม ไม่ได้ ตัวแรกเลยต้องเป็นอะไรคะ สิบแปดค่ะ เพราะว่าสามหารสิบแปดได้หกลงตัวนะคะ แล้วเราก็ไล่ไปทีละสามก็คือแม่สามนั่นเองค่ะ สิบแปดก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบสี่อ่ะ เขียนสักสามพจน์แรกก็พอนะคะ จากนั้นไปไล่ฝั่งข้างหลัง ฝั่งข้างหลังคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยสามหารไม่ลงตัวนะคะสามหารไม่ลงตัว ก็ไล่ถอยกลับค่ะ เจ็ดเจ็ดห้า ถอยกลับลงก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ แล้วเราเอาสามไปหารซิ อ้าวสามหารลงตัวหรือเปล่าเนี่ยสาม สองเป็นหกใช่ไหม แล้วก็เหลือสิบเจ็ด สาม ห้า สิบห้า เหลือยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ อ่ะ หารลงตัว เพราะฉะนั้นแสดงว่านับจากฝั่งข้างหลังตัวแรกที่หารด้วยสามลงตัวคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เราก็เขียนออกมาเป็นลำดับอย่างนี้นะคะ ตัวหน้าเขียนสักสามตัว ตัวหลังเขียนตัวเดียวก็พอ เพราะนั้นพอเราเขียนเป็นลำดับได้แล้ว เราได้อะไรมั่งอะคะ เราได้ เอ หนึ่ง เราได้ a ที่ n เราได้ค่า d นะคะ เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรก สิบแปด ค่า d ก็คือแม่สามไง ก็มันเพิ่มขึ้นทีละสามใช่ไหมอ่า d ก็เลยเป็นสามนะคะ ส่วน a ที่ n คือตัวสุดท้ายที่สามหารลงตัวคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้แล้วเราก็มาเขียนอยู่ในรูป a ที่ n เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งทั้งหมดคูณ d นะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะนี่ บวก n ลบหนึ่งคูณ d นะคะ ก็คือสามอ่าเราจะย้ายข้างเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าอยากง่ายๆ เรามองเห็นแล้วว่ามันเอ่อสามเนี่ยมันหารลงตัว เราก็เลยเอาสามมาหารตลอดทั้งสมการนะคะอ่าเอาสามหารร้อยเจ็ดหารเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ได้สองร้อยห้าสิบแปดเอาสามนะคะ เอาสิบแปดตั้งหารด้วยสามพูดผิดก็ได้หกนะคะ ส่วน n ลบหนึ่งคูณสามหารสาม สามก็จะหายไปเหลือแค่ n ลบหนึ่งนะคะอ่า โอเคคราวนี้หกกับหนึ่งจะจัดการกันก็จะเหลืออะไรคะเหลือห้า ห้าย้ายมาเป็นลบห้านะคะเท่ากับ n เพราะนั้น n ก็เลยเท่ากับสองร้อยห้าสิบแปดลบห้าเหลือสองร้อยห้าสิบสามมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสามจำนวนที่เป็นจำนวนตั้งแต่สิบหกถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าที่หารด้วยสามลงตัวนะคะอ่า ก็ง่ายๆนะคะคืออันดับแรกอันดับแรกเราต้องอ่านโจทย์แล้วเขียนออกมาเป็นลำดับตัวนี้ให้ได้นะคะลูกถ้าเราเขียนเป็นลำดับได้แล้วก็ถูกต้องแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากเลยแก้สมการธรรมดานะคะ ไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ คราวนี้ หารไม่ลงตัวแล้วก็มีตัวหารสองตัวด้วยนะคืออะไรคะคือสามกับเจ็ดเขาถามว่าจำนวนเต็มตั้งแต่เจ็ดสิบสองกับสามร้อยนะคะที่สามและเจ็ดหารไม่ลงตัวมีกี่จำนวนอ่า วิธีคิดง่ายๆก็คือว่าขั้นตอนแรกนะเราต้องหาจำนวนทั้งหมดที่มีก่อนนะคะจำนวนที่มันอยู่ ตั้งแต่เจ็ดสิบสองไปหาสามร้อยเนี่ยมันมีกี่ตัวนะนี่ขั้นตอนแรก ตั้งแต่เจ็ดสิบสองไปหาสามร้อยมีกี่ตัวคิดง่ายๆค่ะเอาถอยลงมาหนึ่งหลักนะสามร้อยคือสูงสุดใช่ไหมก็สองร้อยเก้าสิบเก้าลบ เจ็ดสิบสองนะคะได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะคือลดลงตัวใดตัวหนึ่งจะเป็นสามร้อยลบเอ่อ เจ็ดสิบสามอย่างเงี้ยก็ได้ก็จะออกมาเท่ากันนะคะแสดงว่ามันมีจำนวนนะคะเจ็ดสิบสองเอ้ยคำว่าอยู่ระหว่างเนาะอ่าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสามร้อยเนี่ยมันมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดจำนวนนะ คราวนี้คืออันนี้ได้จำนวนทั้งหมด เอาตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนจำนวนทั้งหมดที่มีนะแล้วคราวนี้เราก็ มากล่าวถึง ตัวที่มันหารลงตัวนะคราวนี้ โจทย์ถามหาไม่ลงตัวใช่ไหมแต่ว่าเรา หาแบบลงตัวก่อนนะคะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ จำนวนที่หารด้วยสามและเจ็ดลงตัวเนี่ยตั้งแต่เจ็ดสิบสองถึงสามร้อยเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆหอรมอหอรมอสามกับเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะก็เอามาคูณกันเลยนะคะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดก็คือจำนวนที่ยี่สิบเอ็ดหารลงตัว มีตั้งแต่อะไร อ่ะเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าไล่ไปทั้งหมดก็ยังหารไม่ลงตัวตัวแรกที่จะหารลงตัวคือ แปดสิบสี่นะคะยี่สิบเอ็ด สี่ได้แปดสิบสี่เป็นตัวแรกที่หารลงตัว จากนั้นเราก็เพิ่มขึ้นทีละยี่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก ทำสามตัวก็พอนะคะส่วนตัวหลังนะคะตัวหลังโอ้อันนี้ครูต้องขอโทษครูเขียนผิดนะคะ ตัวหลังนี้เป็น สองร้ ร้อยเก้าสิบสี่ คือนับจากตัวหลังตัวแรกที่ ยี่สิบเอ็ด หารลงตัวนะคะ คือ สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะอ่ะ ไปที่สูตรของเรา a ที่ n เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง ทั้งหมดคูณ d นะคะ เมื่อ a หนึ่ง คือ แปดสิบสี่ d คือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ และ a ที่ n เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่ ตัวนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบสี่ อ่ะ a ที่ n เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d คือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ค่ะ อยากจะย้ายข้างเลยก็ได้ หรือจะตัดทอนก่อนก็ได้ ถ้าตัดทอนก็เอา ยี่สิบเอ็ด ไปหารนะคะ ทั้งสมการ ยี่สิบเอ็ด หาร สองร้อยเก้าสิบสี่ เหลือ สิบสี่ นะคะ ยี่สิบเอ็ด หาร แปดสิบสี่ ได้ สี่ นะคะ n ลบหนึ่ง คูณ ยี่สิบเอ็ด หาร ยี่สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบเอ็ด หายไปเหลือแค่ n ลบหนึ่ง นะคะ สี่ กับลบหนึ่ง ตัวนี้ก็ติดลบอะไรคะ อ๋อ ไม่ติดลบนะ เป็นบวก บวกสี่ บวกสี่ หรือเปล่า ไม่ใช่ อ่ะ บวกสี่ ลบหนึ่ง เท่ากับ บวกสาม ใช่ไหมคะ บวกสาม ตัวนี้ย้ายมาก็จะเป็นลบสามนะคะ บางทีครูก็พูดผิดเพราะว่าตาครูไปมองไวแล้วสมองไปไวแล้วขออภัยด้วย อ่ะ อ่ะ ย้ายมาลบสามแล้ว สิบสี่ ลบสาม เหลือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เท่ากับ n ใช่ไหมคะ n ก็เลยเท่ากับ สิบเอ็ด นะ แต่จบไหม ยังไม่จบนะ อ่ะ จำนวนทั้งหมดนี่คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่หารลงตัวคือ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นนะคะ เนี่ย เนี่ย ตามนี้เลยนะ จำนวนตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง กับ สามร้อย ที่หารด้วย สาม และ เจ็ด ลงตัว มันมี สิบเอ็ด จำนวน จากทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด จำนวน เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาที่ไม่ลงตัว ก็เอาจำนวนทั้งหมดคือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลบที่มันหารลงตัวคือ สิบเอ็ด ก็จะเหลือตัวที่หารไม่ลงตัวคือ สองร้อยสิบหก จำนวน ก็จะเห็นว่า ถ้าถามว่าลงตัวมันจะทำสเต็ปเดียว แต่ถ้าถามว่าไม่ลงตัวเราต้องหา จำนวนทั้งหมดก่อน แล้วก็หาจำนวนที่ลงตัว จากนั้นเอาจำนวนทั้งหมด ลบจำนวนที่ลงตัว จะเหลือเป็นจำนวนที่หารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ อีกสักข้อ ต่อกันที่ หกจุดสาม นะคะ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง ดูคำนี้นะคะ อยู่ระหว่าง สามสิบสอง กับ สี่ร้อย แสดงว่าคำว่าระหว่างเนี่ยไม่นับ สามสิบสอง กับ สี่ร้อย นะคะ ไม่นับ สามสิบสอง กับ สี่ร้อย อ่ะ ที่หารด้วยเก้าแล้วเหลือเศษสี่ หารด้วยเก้าแล้วกำหนดว่าให้เหลือเศษสี่ด้วยนะคะมีกี่จำนวนอ่ะ ในตอนนี้เราก็มาเริ่มเขียนลำดับเลยค่ะเราก็หาจำนวนที่หารด้วยเก้านะคะลงตัวก่อนอ่ะตัวแรกนะคะ สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามหกเนี่ยหารด้วยเก้ามันจะลงตัวใช่ไหมคะ เราก็บวกเข้าไปให้มันเหลือเศษอะไรคะเศษสี่ก็คือบวกสี่เข้าไปก็เป็นสี่สิบเพราะฉะนั้นจำนวนแรกที่หารด้วยเก้าและเหลือเศษสี่ก็เป็นสี่สิบค่ะจำนวนที่สองก็บวกเข้าไปเก้าเลยมันจะเหลือเศษสี่เองนะคะ อ่าบวกเก้าบวกเก้านะคะเป็นสี่สิบเก้าเป็นห้าสิบแปดนะคะ และ ทำมาจากด้านหลังค่ะทำมาจากจำนวนสุดท้ายก็คือสี่ร้อย สี่ร้อยเนี่ยเราไม่เอานะเพราะว่าสี่ร้อยเป็นจำนวนที่เก้าหารแล้วมันเหลือเศษสี่แต่เราไม่เอาเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ระหว่างใช่ไหมคะเพราะนั้นสี่ร้อยเนี่ยไม่นับนะ สี่ร้อยไม่นับสามสิบสองไม่นับ นะถึงจะลงตัวแล้วหารเศษสี่เอ้ยแล้วเหลือสี่ก็ช่างนะคะแต่ ตัวถัดมาค่ะตัวถัดมาเราก็นับลงไปเก้าค่ะจากสี่ร้อยนับลงไปเก้าก็จะเหลือ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดซึ่งมันก็มาจากอะไรคะ มันมาจากสามร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยหารด้วยเก้าลงตัวนะคะ บวกกับสี่นะคะเหลือเศษสี่นะคะอ่า โอเคเราได้ลำดับแล้วเราก็ไปแทนลงใน a ที่ n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d เมื่อ a หนึ่งคือสี่สิบ d คือเก้าและ a ที่ n เท่ากับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ อ่ะ a ที่ n เท่ากับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดพูดเยอะแล้วเริ่มเบลอ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเท่ากับอะไรคะ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d คือเก้านะคะย้ายเลยค่ะข้อนี้สี่สิบข้อนี้เราไม่ตัดนะเพราะว่ามันตัดด้วยเก้าไม่ลงตัวแน่นอนสี่สิบย้ายมาเป็นลบสี่สิบนะคะสามร้อยเก้าสิบเอ็ดลบสี่สิบเหลือสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะส่วนฝั่งนี้ก็เอาเก้าเข้าไปคูณ n กับเก้าคูณลบหนึ่งนะคะเก้าคูณ n ได้เก้า n เก้าคูณลบหนึ่งได้ลบเก้านะคะอ่ะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดบวกเก้าอ่ะลบเก้าย้ายมาเป็นบวกเก้ากลายเป็นสามร้อยหกสิบนะคะหารด้วยอะไรคะหารด้วยเก้าจากที่คูณมาฝั่งทางนี้ย้ายมาเป็นหารนะคะ ก็ได้เท่ากับอะไรคะ เก้าหารสามร้อยหกสิบได้สี่สิบจำนวนนะคะจำนวนเต็มที่อยู่นะคะระหว่างสามสิบสองกับสี่ร้อยที่หารด้วยเก้าแล้วเหลือเศษสี่ก็จะมีสี่สิบจำนวนนะคะ อ่ะ อีกสองตัวอย่างอีกสองตัวอย่าง หกจุดสี่ ค่ะอ่าเริ่มเป็นโจทย์ปัญหาที่เนื้อเนื้อเนื้อความเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ไม้กองหนึ่งค่ะไม้กองหนึ่งวางซ้อนกันในแนวระดับเป็นชั้นๆอ่าวางซ้อนกันเป็นแนว นักเรียนคิดภาพออกไหม ไม้นะคะ วางซ้อนกันเนาะ เออประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็วางวางซ้อนกันเป็นชั้นๆตัดถัดไปอีก ใช่ไหมคะเออ ถัดไปอีก ถัดไปอีกอะไรประมาณเนี้ยนะคะไม้ เขาบอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยนะคะจะมีไม้มากกว่าชั้นถัดไปขึ้น ชั้นถัดไปขึ้นอยู่ห้าท่อนนะคะอ่ะถ้าชั้นบนสุดก็คือชั้นที่มีน้อยสุดนะคะ มีห้าสิบเจ็ดท่อน และชั้นล่างสุดก็คือชั้นที่ติดพื้นดินมีหนึ่งร้อยแปดสิบสองท่อนถามว่าไม้กองนี้ มีกี่ชั้นก็คือมันวางซ้อนกันกี่ชั้น จากโจทย์เราเอามาเขียนเป็นลำดับได้นะคะอ่ะโจทย์อ่ะนักเรียนดูซิคำว่าแต่ละชั้นเนี่ย มันเพิ่มขึ้นทีละห้าท่อนใช่ไหม ทุกๆชั้นบวกทีละห้าทีละห้าอันนี้มันคือค่าอะไรคะคือค่า d นะคะ ชั้นบนสุดมีห้าสิบเจ็ดท่อนอันนี้คือค่าอะไรคะ เอ หนึ่ง ชั้นล่างสุดคือ A ที่ n ได้หมดแล้วนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ของเราคือห้าสิบเจ็ดนะคะตัวต่อไปหาได้ไหมหาได้ก็คือบวกทีละห้า ห้าสิบเจ็ดบวกห้าเป็นหกสิบสอง หกสิบสองบวกห้าเป็นหกสิบเจ็ดนะคะ ส่วนชั้นสุดท้าย A ที่ n ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองนี่เราได้ลำดับแล้วได้ลำดับแล้วก็ไปใส่ในสูตรเลยนะคะอ่าทุกอย่างได้หมดแล้ว เอ หนึ่ง D A ที่ n นะคะเหลือแค่ n ที่ต้องการหานั่นเองนะคะนะ โอเค n ก็คือ ชั้นชั้นก็หมายถึงว่ามันมีกี่กี่จำนวนนะคะอ่ะ A ที่ n เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสองใช่ไหมคะเท่ากับ เอ หนึ่ง คือห้าสิบเจ็ดคูบวก n ลบหนึ่งคูณ d คือห้าค่ะ นะคะก็แก้สมการธรรมดาเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบสองลบห้าสิบเจ็ดเท่ากับ n ลบหนึ่งคูณห้าเอาห้าคูณเข้าไปค่ะ ห้าคูณ n ได้ ห้า n ห้าคูณหนึ่งได้ลบห้าจะเห็นว่า ฝั่งนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสองลบห้าสิบเจ็ดก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสามารถเอา ไม่ห้ามาตัดได้ทั้งสมการเลยนะคะเอาห้าตัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ยี่สิบห้า ห้าตัด ห้า n ได้ n ห้าตัดกับลบห้าได้ลบหนึ่งใช่ไหมคะอ่า ก็ย้ายข้างธรรมดาค่ะเอาลบหนึ่งย้ายมาเป็นอะไรคะ บวกหนึ่ง n ก็เลยเท่ากับยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกเพราะฉะนั้นไม้กองนี้มียี่สิบหกชั้นยี่สิบหกชั้นนะคะ อ่าคราวนี้บางคนบอกว่า สลับชั้นได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าค่า d นักเรียนก็จะเป็นลักษณะติดลบนะคะ ถ้านักเรียนเอา เอ หนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ท่อนเนี่ยนะคะ ส่วน A ที่ N เอาเป็น ห้าสิบเจ็ด ก็คือแสดงว่าไม้ที่อยู่ชั้นถัดขึ้นไปเนี่ย มันลดลงใช่ไหมคะ อ่า มันลดลงทีละ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นค่า d นักเรียนก็จะใส่เป็นติดลบห้า แค่นั้นเองนะคะ ค่าจะก็ออกมาเท่ากันนะคะ นักเรียนไม่เชื่อใช่ไหม ถ้าไม่เชื่อให้ลองทำดูนะคะ <laughs> อ่า ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ไปต่อข้อสุดท้ายกัน หกจุดห้า นะคะ วงกลม สอง วง วงแรกมีพื้นที่เป็น เอ หนึ่ง วงที่สองมีพื้นที่เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะคะ อ่ะ ถ้ารัศมีวงกลมใหญ่นะคะ อ่ะ ก็น่าจะเป็นวงที่สองใช่ไหมคะ วงที่สองเนี่ยมีขนาดเป็นสามหน่วยนะคะ และเขากำหนดให้ว่า เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เนี่ย สามพจน์เนี่ยนะคะ เป็นลำดับเลขคณิต ถามหารัศมีของวงกลมเล็กค่ะ รัศมีของวงกลมเล็กเท่ากับเท่าไหร่ รัศมีวงกลมใหญ่เนี่ยมันเท่ากับสามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูใช้เป็น R ตัวนี้ก็ได้ เท่ากับสามนะคะ อ่ะ โอเค คราวนี้ อ่ะ จากโจทย์บอกว่า เอ หนึ่ง เป็นวงกลมเล็กนะคะ ส่วน เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เป็นพื้นที่นะ โทษทีต้องใช้คำว่าเป็นพื้นที่วงกลมใหญ่ สูตรของพื้นที่วงกลมก็คือ พาย r กำลังสาม เราทราบแล้วว่า r ของวงกลมใหญ่คือสาม เพราะฉะนั้น วงกลมใหญ่นะคะ พื้นที่เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ก็เท่ากับ พาย r โอ้ครูขอโทษพูดผิดนะเนี่ย กำลังสอง ขอโทษ ขอโทษ กำลังสองนะคะ ก็เป็นพายคูณสามกำลังสองนะคะ คราวนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ เอ หนึ่ง เป็นพจน์ที่หนึ่ง เอ สอง เป็นพจน์ที่สอง เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เป็นพจน์ที่สามนะคะ ก็คือเป็นลำดับเลขคณิต เราก็จะใช้คุณสมบัติของค่า d ที่ว่าพจน์ที่อยู่ติดกันนะคะ ลบกันแล้วได้ค่า d ออกมานะคะ ใช้สมบัติค่า d ในที่นี้มันมีสามพจน์นะคะ ก็ค่า d ก็เลยหาได้จากคู่แรกคือ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง หรือหาอีกคู่หนึ่งคือ เอ สาม ลบ เอ สอง เอ สอง คือ A ใหญ่สอง ใช่ไหมคะ ส่วน เอ หนึ่ง คือ A ใหญ่หนึ่ง เอ สาม คือ A ใหญ่หนึ่ง บวก A ใหญ่สอง เอ สอง คือ A ใหญ่สอง นะคะ อ่ะ เอ สอง ลบ เอ สอง ข้อนี้หายไปเหลือแค่ เอ หนึ่ง ฝั่งนี้เอา เอ สอง ไว้ ลบ เอ หนึ่ง ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวก เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง ได้ สอง เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ สอง เลยมีค่าเป็น สอง เท่าของ เอ หนึ่ง ได้ค่าของ เอ สอง แล้วเอา เอ สอง ที่มีค่าเท่ากับ สอง เท่าของ เอ หนึ่ง ไปแทนนะคะ ในสมการที่หนึ่งที่เราตั้งไว้ตัวนี้นะคะ ก็จะได้ว่านี่นะคะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เท่ากับพายสามกำลังสองเนี่ยค่ะ เอ หนึ่ง บวก อ่า เอ สอง คืออะไร เอ สอง ไม่ใช่ เอ สอง แล้ว เอ สอง คือ สอง เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เท่ากับพายคูณ r ก็คือ สามกำลังสอง เอ หนึ่ง บวก สอง เอ หนึ่ง ได้ สาม เอ หนึ่ง เท่ากับพายคูณ สามกำลังสอง ย้าย สาม มาค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ตรงบรรทัดนี้ความหมายคือ พายใช่ไหม มีอยู่ สามกำลังสอง ก็คือ สามคูณสาม ใช่ไหมคะ ส่วน สาม ที่มันคูณอยู่ตรงนี้ย้ายมาเป็นหารก็ตัดไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่พายคูณสาม หนึ่งตัวหรือ สาม พายนั่นเองนะคะ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สาม พาย แต่พื้นที่สูตรพื้นที่มันคืออะไรคะ พาย r กำลังสองนะ พายเราก็ให้เท่ากับพาย สาม เราก็ให้เท่ากับ r กำลังสอง เพราะฉะนั้น r กำลังสองเท่ากับ สาม เราก็อะไรล่ะยกกำลังสองแล้วได้ สาม ก็คือรากที่สองใช่ไหมคะ รากที่สองของสามยกกำลังสองนะคะ เขียนอยู่ในรูปนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น r ก็เลยเท่ากับอะไรคะ r เดียวก็เลยเท่ากับรากที่สองของสามหรือรูทสามนั่นเองนะคะ สรุปว่าวงกลมเล็กก็เลยมีรัศมีเท่ากับรูทสามหน่วยนะคะอ่านี่ก็คือเป็นการแก้ปัญหานะคะ จากโจทย์ปัญหาที่กำหนดให้ข้อนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึง แล้วก็ต้องใช้ความรู้เรื่องของสูตรพื้นที่มาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะลืมเรื่องที่เราเคยเรียนมาไม่ได้นะคะ เราต้องจำให้ได้และเอามาใช้โดยเฉพาะตัวที่ใช้บ่อยๆนะคะ พวกสูตรพื้นที่ของรูปเลขาคณิต รูปทรงเลขาคณิตเนี่ยไม่ควรจะลืมนะคะ และมันยังต้องเอาไปใช้ต่อยอดในวิชาทางวิทยาศาสตร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์หรือเคมีนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะครูมีคำถามนะคะครูมีคำถามจะบวกให้เป็นพิเศษนะคะ เป็นการเช็คชื่อด้วยนะคะสำหรับ นักเรียนที่เข้ามาตอบคำถามใต้โพสต์นะคะว่า ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะให้เขียน ชื่อชั้นเลขที่แล้วตอบข้อที่หนึ่งถามว่า ถามว่า ผลต่างร่วมใช้ สัญลักษณ์ คือตัวใด ผลต่างร่วมใช้สัญลักษณ์คือตัวใด ข้อที่สอง ข้อที่สอง นะคะข้อที่สอง ตัวอย่างที่ สี่จุดสาม รูปวิดีโอครูอยู่ที่ มุม ใดของหน้าจอ บนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวาตอบมานะคะมีสองข้อนะคะ สัญลักษณ์ของ ผลต่างร่วมนะคะ ใช้ตัวไหนและ รูปวิดีโอที่ครูอธิบายอยู่มุมไหนของหน้าจอนะคะหันหน้าเข้าหน้าจอนะคะตอบสองคำถามนี้เป็นการเช็คชื่อสัปดาห์นี้ไปด้วยเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ